สวัสดี ทุกวันนี้ ใครๆก็มาคิดถึงคุณธรรม หลายคนที่มีสติ ได้มาคิดถึงคุณธรรม แต่คนที่ขาดสติ หรือว่าผู้ที่ยังไม่เข้าใจก็ไม่นึกถึงคุณธรรม เมื่อเป็นเช่นนั้น คนที่ไม่นึกถึงคุณธรรมก็เลยไม่ได้รับการศึกษา ไม่ได้รับการศึกษาว่าคนเราเนี่ยมันจะต้องมีอะไรในตัวถึงจะดีที่สุด ในที่สุดคนที่ไม่ได้ศึกษาก็เอาเงินรวย รวยมากโอ้คนนี้ดีที่สุด พูดเท็จก็เชื่อพูดจริงก็เชื่อพูดอะไรก็เชื่อไปหมด นั่นเขาเรียกว่าไม่ได้เอาคุณธรรมนำหน้า เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักปราชญ์หรือเขาเรียกว่าคนฉลาด คนเรานี่มันจะมีจำนวนหนึ่งคนฉลาด จะมีจำนวนหนึ่งคนโง่ เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่านักปราชญ์นักปราชญ์คือคนฉลาด คนฉลาดท่านจึงเอาคุณธรรมนำหน้าไม่เอาเงินนำหน้า เอาคุณธรรมนำหน้า คุณธรรมนี้เมื่อปรากฏมีอยู่ในผู้ใด บุคคลผู้นั้นจะถือว่าเป็นคนที่มีความประเสริฐสุด อย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่เรานับถืออยู่ทุกวันนี้ ก็เกิดจากคุณธรรม เมื่อพระองค์ปฏิบัติคุณธรรมสูงสุดแล้ว เราก็ได้กราบไหว้ท่าน มาต่อมาคนอื่นๆที่จะเป็นผู้ที่มีคุณธรรม ก็จัดว่าเป็นบุคคลที่มีคุณค่า ถึงแม้ว่าเขาจะจน ถึงแม้ว่าเขาจะลำบากยากจนแต่เขามีคุณธรรมก็น่านับถือ แต่ว่าคนรวยมโหฬารแต่ว่าไม่มีคุณธรรม รีดนาทาเร่นอะไรต่างๆอย่างที่เขาพูดว่าทำนาบนหลังคน อะไรอย่างนี้สารพัดนั่นแหละถึงแม้ว่าเขาจะรวยล้นฟ้ามันก็ไม่น่านับถือ เพราะอะไรถ้าหากว่ามีคนอย่างนั้นเยอะมากขึ้นมากขึ้น มันก็ยิ่งหาความสงบไม่ได้ในโลกนี้ ถ้าหากว่าคนเรามายึดในคุณธรรมแล้ว ไม่ว่าคนจะเป็นคนจนไม่ว่าคนจะเป็นคนมั่งมี ท่านก็จะเป็นที่ยอมรับ และจะเป็นที่นับถือ ไม่มีจืดจาง หรือว่าไม่มีวันตาย ถึงแม้ว่า ร่างกายจะตายไปแต่คุณธรรมนั้นไม่ได้ตาย ยังประกาศก้องอยู่ในแผ่นดิน เพราะฉะนั้น คนที่ มีความเข้าใจ อย่างที่พระพุทธองค์นั้น เป็นถึงมหากษัตริย์ แล้วก็อย่างเศรษฐี อนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้น ก็มาเป็น อุปถากพระพุทธเจ้า หรือว่านางวิสาขานั้น เป็นมหาเศรษฐีก็ได้มาอุปถากพระพุทธเจ้า วันหนึ่งพระพุทธเจ้า นั่ง พิจารณาดูว่าใครหนอจะเป็นผู้ที่มารับบุญกุศลจากเราในวันนี้ คือพระพุทธเจ้านี่จะมีภารกิจอยู่ห้าประการ ปุพันเหบิณฑปาตัญจะตอนเช้าบิณฑบาต สายันเหธรรมเทศนัง ตอนบ่ายนั้นเทศให้โยมฟังปโดเสภิกขุโอวาทัง ตอนพลบค่ำนั้นเทศให้พระฟัง อัฏฐารเทเทวปัญหานัง ในตอนเที่ยงคืนนั้นเทศให้เทวดาฟัง ปัจจุเสวคเตกาเลพระพาพระเพวิโลกานัง ในตอนค่อนจะแจ้งนั้นพระองค์จะพิจารณาดูสรรพสัตว์ทั้งหลาย ท่านก็เห็นว่า คนมีคนคนหนึ่ง น่า กำลังจะตายอยู่ในวันนี้ แล้วคนคนนั้นกำลังจะมีศรัทธา แล้วคนนั้นก็เรียกว่าจนที่สุดในประเทศอินเดียก็คือเขา เพราะว่าเขาจะรับจ้างตำข้าว ให้เศรษฐี ตำข้าวที่หนึ่งก็ได้มื้อหนึ่งตำข้าวที่หนึ่งก็ได้มื้อหนึ่งพอได้กิน วันนั้นก็มาคิดว่าเราอยากจะทำบุญแท้ๆข้าวมื้อนี้ไม่เอาแล้วไม่กินละ เธอก็เลยเก็บเอาข้าวเขาเรียกว่า จะเป็นข้าวอะไรนะ สักอย่างหนึ่งอาหารสักอย่างหนึ่ง แต่เป็นแผ่นแบบกะโรตีอะไรอย่างเงี้ย แล้วเธอก็เก็บไว้ในพกผ้า เสร็จแล้วก็เดินออกมาเจอพระพุทธเจ้าพอดี พระพุทธเจ้ารู้แล้วว่า เธอจะต้องตายในวันนี้ เธอก็เลย เอาอาหารนั่นน่ะ ใส่บาตรพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็รับ นางก็คิดว่าโอ้ พระพุทธเจ้าเป็นถึงมหากษัตริย์ เหตุไฉน จะจะมากินอาหารเรา พระพุทธเจ้ารู้จักความนึกคิด <coughs> พระองค์ก็นั่งฉันอยู่ตรงนั้นแหละตรงข้างทางนั่นแหละ นางก็ดีใจเต็มที่เพราะว่า <coughs> ฉันข้าวแล้วก็ต้องมีน้ำวิ่งไปตักน้ำ ไม่ดูตาม้าตาเรือก็ไปเหยียบงูเห่าตายพอดีงูเห่ากัดตายพอดีแล้วเธอก็ได้ไปเกิดในชั้นสวรรค์ อย่างนี้ เพราะฉะนั้น คุณธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนยากจน หรือไม่ว่าจะเป็นคนมั่งมี หรือไม่ว่าจะเป็นคนประเภทใด ถ้าหากมีคุณธรรมแล้ว คุณธรรมนั่นแหละจะส่งเขาให้เขาเนี่ย มีความโดดเด่นในสังคม มีความโดดเด่น ในหมู่คณะ มีความโดดเด่นในโลก เพื่อที่จะเป็นประจักษ์พยาน ท่านทั้งหลาย เศรษฐีคือนางวิสาขามีเงินมหาศาลได้รับการยกย่องว่าเป็นคุณ ผู้มีคุณธรรมเหลือล้น นางปุณณทาสีที่เอาข้า ตำข้าวมื้อหนึ่งอาหาร เรียกว่า ราคาแค่สามสตังค์ เอาไปใส่บาตรพระพุทธเจ้า ชื่อเสียงก็ยังปรากฏเด่นชัดมาจนกระทั่งถึงป่านนี้สองพันปี เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย อะไรที่เรียกว่าคุณธรรมนั้นควรที่จะได้รับ รับการศึกษา คุณธรรมความชอบธรรมหรือว่า สิ่งที่ปฏิบัติให้เกิด คุณงามความดีจะเป็นศีลก็ดีสมาธิก็ดีปัญญาก็ดี คือความไม่โกหกหลอกลวงไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่อิจฉาพยาบาทมีความอภัยให้ ซึ่งกันและกันมีเมตตานี่ล้วนแล้วแต่เป็นคุณธรรมทั้งสิ้น สวัสดี
สาธุ